ช่วงนี้ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นอย่างน่าตกใจนะครับ อย่างในประเทศไทย ราคาทองคำแท่งบาทหนึ่งก็เกือบจะ ห้าหมื่น บาทแล้ว ส่วนในต่างประเทศ ราคาทองคำก็พุ่งสูงเกิน สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์เป็นครั้งแรกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นขนาดนี้ มาหาคำตอบกันใน TNN World Explainer ครับ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นเพราะโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ซึ่งเขาได้มีการลงนามคำสั่งพิเศษ สั่งขึ้นภาษีนำเข้าเหล็กและอลูมิเนียมจากต่างประเทศสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็มีหลายประเทศที่ได้รับผลกระทบ เพราะสหรัฐเป็นตลาดนำเข้าเหล็กและอลูมิเนียมรายใหญ่ของโลก โดยก่อนหน้านี้ทรัมป์ก็ได้ขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีนไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ และยังขู่อีกว่าการขึ้นภาษียังไม่หมดแค่นี้ ยังมีอีกหลายประเทศที่จะต้องเจอสหรัฐขึ้นภาษีอย่างแน่นอน ประเทศที่โดนขู่ว่าจะขึ้นภาษีก็ออกมาตอบโต้ บอกว่าจะขึ้นภาษีสินค้าของสหรัฐเพื่อเอาคืน ซึ่งก็ทำให้สถานการณ์เศรษฐกิจของโลกในช่วงนี้ มีความไม่แน่นอนสูงว่าจะเป็นยังไงต่อไป และช่วงเวลาที่มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นแบบนี้แหละครับ คือช่วงเวลาที่ราคาทองคำจะพุ่งสูงขึ้น เพราะทองคำถือว่าเป็น safe asset หรือสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยสูง แล้วทำไมทองคำจึงถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัย อย่างแรกเลยนะครับ เพราะว่าทองคำเป็นสิ่งที่จับต้องได้ มีอยู่จริง ไม่เหมือนกับการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีหรือว่าการลงทุนประเภทอื่นๆ ที่มีแต่เงิน มีแค่ตัวเลขให้เราดูในหน้าจอเท่านั้น แต่ไม่รู้ว่ามีเงินอยู่ในนั้นจริงๆหรือเปล่า แต่ว่าการลงทุนในทองคำถือว่าเป็นของจริง ที่ไม่ว่าจะเป็นทองแท่งหรือว่าสร้อยคอแหวนทอง ก็เป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวยมานานหลายพันปีแล้ว สามารถใช้ได้ทุกประเทศทั่วโลก ถือไปไหนมาไหนใครเห็นก็ต้องตาลุกวาวแน่นอน แล้วมูลค่าก็มีแต่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเกือบทุกปี ไม่เหมือนเงินสดที่เก็บเอาไว้ก็มีแต่จะลดมูลค่าลงเพราะเจอเงินเฟ้อ จะเอาไปฝากธนาคารดอกเบี้ยก็น้อยนิด หรือหากเทียบกับที่ดินที่มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเหมือนกัน แต่หากเราต้องการใช้เงินสด การจะขายที่ดินก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่อยู่ๆประกาศขายแล้วจะมีคนเข้ามาซื้อในทันที บางคนประกาศขายที่ดินเป็นสิบปีแล้วก็ยังไม่มีคนมาซื้อ ไม่เหมือนทองคำนะครับ ที่หากอยากเปลี่ยนเป็นเงินสดเมื่อไหร่ ก็สามารถเอาไปขายเปลี่ยนเป็นเงินได้ในทันที ความคล่องตัว ความปลอดภัยและมูลค่าที่เพิ่มขึ้นตรงนี้ จึงทำให้ทองคำถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัย โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจโลกมีความไม่แน่นอนสูงแบบในช่วงเวลานี้ ก็ยิ่งทำให้คนหันมาซื้อทองคำเก็บทองกันมากขึ้น จนทำให้ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นในช่วงเวลาไม่กี่วัน ที่จริงแล้ว ราคาทองคำก็ค่อยๆปรับตัวขึ้นตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์เข้ามารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอย่างเป็นทางการ โดยราคาทองคำในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองพันยี่สิบห้า วันที่ทรัมป์รับตำแหน่ง ราคาอยู่ที่ สองพั พันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาจนทะลุ สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ราคาทองเพิ่มสูงขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็คือการที่ฮามาสออกมาบอกว่าจะไม่ปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอลเพิ่มเติม โดยอ้างว่าทางอิสราเอลได้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้ทั้งสหรัฐ แล้วก็อิสราเอลออกมาตอบโต้นะครับว่าถ้าหากกลุ่มฮามาสไม่ปล่อยตัวประกันตามกำหนด ก็จะมีการเปิดฉากโจมตีฉนวนกาซาอีกรอบหนึ่ง โดยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาทางอิสราเอลได้มีการเตรียมความพร้อมที่จะโจมตีกาซาอีกครั้ง ซึ่งก็ทำให้เกิดความกังวลว่าข้อตกลงหยุดยิงอาจจะล้มลง ทำให้สถานการณ์ในกาซากลับมาวิกฤตเหมือนเดิม หรืออาจจะเลวร้ายกว่าเดิมก็ได้ ความกังวลและความไม่แน่นอนตรงนี้ก็เป็นอีกปัจจัยที่ส่งผลให้ราคาทองคำเพิ่มสูงขึ้น อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำเพิ่มสูงขึ้นนะครับ เพราะไม่ใช่แค่คนทั่วไปนักลงทุนหรือว่านักธุรกิจเท่านั้นที่หันมาลงทุนในทองคำกันมากขึ้น แต่ว่าธนาคารกลางของหลายๆประเทศทั่วโลกก็หันมาสะสมทองคำมากขึ้น เพื่อลดความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนครับ โดยเฉพาะธนาคารกลางของจีนที่สั่งซื้อทองคำอย่างต่อเนื่อง แถมยังมีการอนุญาตให้บริษัทประกันภัยในจีน ลงทุนในทองคำได้มากถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์ทั้งหมดเพื่อกระจายความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุน ซึ่งทองคำเป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ท่ามกลางความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้น รวมทั้งความเสี่ยงที่อาจจะเกิดสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับประเทศอื่นๆ ราคาทองคำขึ้นเอาขึ้นเอาแบบนี้มีหลายคนถามมานะครับว่าเราจะได้เห็นราคาทองคำแท่งในประเทศไทยแตะที่ ห้าหมื่น บาทในเร็วๆนี้หรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้สมาคมค้าทองคำของประเทศไทย รวมทั้งร้านค้าทองคำขนาดใหญ่ในประเทศก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า ราคาทองน่าจะปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ เนื่องจากเป็นช่วงแรกที่ทรัมป์เข้ามาบริหารประเทศก็เลยทำให้มีนโยบายอะไรหลายๆอย่างนะครับ รวมถึงมี action อะไรใหม่ๆ ที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึง ทำให้ราคาทองคำในช่วงนี้จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ก็เชื่อว่าไม่น่าจะสูงจนถึงระดับ ห้าหมื่น บาทได้ในเร็วๆนี้ ถ้าหากว่าไม่มีปัจจัยอะไรอย่างอื่นเข้ามาเสริม แล้วพอมาถึงช่วงกลางปีครับที่การบริหารประเทศของทรัมป์นั้นเริ่มที่จะนิ่งแล้ว เชื่อว่าในตอนนั้นราคาทองคำก็น่าจะหยุดนิ่ง แล้วก็อาจจะค่อยๆมีการปรับตัวลดลงเล็กน้อยครับ